ถึงเวลาที่คุณจะหลุดพ้นเคราะห์กรรม คนคิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเอง ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ว่าใช่ราศีของคุณหรือเปล่านะคะ อย่าลืมกดติดตามไลค์เม้นแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ เราจะได้มาดูดวงด้วยกันฟรีแบบนี้ด้วยกันอีกบ่อยๆนะคะ 5 ลัคนาราศีที่ว่านั้นก็ได้แก่ ลัคนาราศีตุลเมถุนพฤษภพิจิก และมังกรค่ะ 5 ราศีที่กล่าวดังต่อไปนี้นะคะ คุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเรื่องราวดีๆกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณค่ะ แต่ตัวคุณเองก็จะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างด้วยเหมือนกันนะ ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นจากเรื่องที่ทุกข์ใจทั้งหมดทั้งปวงค่ะ เช่นว่าถ้าคุณมีใครที่ติดเงินกันอยู่เนี่ย ตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินคืนแล้ว 100%เลย แต่คุณจะต้องกล้าจิกกล้าทวงนะ ไม่ต้องไปทำตัวเหมือนเป็นลูกหนี้ซะเองนะคะ ก็คือไม่ต้องไปเกรงใจเขา คุณต้องจิกค่ะ ถ้ามันจะสะบั้นความสัมพันธ์ก็ช่างมัน แต่คุณจะได้เงินคืนนะ งานก็เหมือนกัน งานที่คุณอดทนไม่ไหวอยากจะย้ายแล้วตอนนี้นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจตอนนี้ คุณก็จะได้รับข่าวดีข่าวใหม่ มีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยที่ตอบรับกับคุณมา แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็จะต้องตัดของเก่าแล้วเอาตัวเองเนี่ยวิ่งไปหาโอกาสด้วยเหมือนกันค่ะ เรื่องความรักด้วยก็เหมือนกันนะคะความสัมพันธ์ที่มันแย่มากเนี่ยคุณก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ตัดจบให้ได้สักทีนะคะ ต้องเข้มแข็งเข้าไว้ 5 ลัคนาราศีนี้สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ คนใหม่ๆก็รอคุณอยู่ มีคนที่สนใจคุณอยู่แล้วล่ะเขากำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะคนคนนี้โสดหรือเปล่านะ ถ้าเข้าไปจีบเนี่ยจะติดหรือเปล่านะ โอกาสที่คุณจะได้เจอคนดีๆนะคะ มันมีอยู่แล้ว คุณรอดูได้เลยนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะดีขึ้นแน่นอนทั้งในเรื่องการงานการเงินความรัก แต่ภายใต้ข้อแม้ที่ว่าคุณจะต้องตัดจบให้ได้ กล้าที่จะตัดจบกล้าที่จะทิ้ง กล้าที่จะเริ่มใหม่ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาคุณเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามไลค์เม้นแชร์รับพลังงานนี้ค่ะ